คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วันนี้ประเทศลาวกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตหนี้ที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์หนี้สาธารณะของลาวพุ่งขึ้นจนสูงเกินกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งประเทศ ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายทุกปี เหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ที่ถ่วงอนาคตเอาไว้ และสิ่งที่น่ากังวลก็คือ รายได้ของประเทศไม่ได้เติบโตทันกับภาระที่หนักขึ้นทุกวัน คุณผู้ฟังลองจินตนาการนะครับว่า ถ้าเงินในกระเป๋าของคุณลดค่าลงเรื่อยๆ แต่ทุกเดือนยังต้องจ่ายหนี้เท่าเดิมหรือมากกว่า นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวลาวในตอนนี้ ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงเกือบครึ่งในเวลาไม่กี่ปี ข้าวของแพงขึ้นทุกวัน เงินเดือนที่ได้รับแทบไม่พอใช้ ภาพชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความกดดัน เศรษฐกิจทั้งระบบเหมือนอยู่ในห้องที่ไฟกำลังลุก และไม่มีประตูทางออก แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าหนี้ก้อนใหญ่ส่วนหนึ่งเกิดจากการกู้เงินเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดมหึมา รถไฟความเร็วสูงลาวจีนที่เราเห็นว่าสวยหรู และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนา ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้หนี้พุ่งทะยานขึ้น และไม่ใช่แค่รถไฟ แต่ยังรวมไปถึงเขื่อนพลังงานไฟฟ้า สนามบิน ถนน และโครงการที่ผูกพันกับการลงทุนต่างชาติ ความขัดแย้งอยู่ตรงนี้ครับ ลาวเป็นประเทศเล็กที่มีประชากรเพียง 10 กว่าล้านคน รายได้ต่อหัวต่ำ แต่กลับมีหนี้ก้อนมหาศาลที่ต้องชำระทุกปี จนเกิดคำถามว่า จะหาเงินจากที่ไหนมาจ่ายดอกเบี้ยและต้นทุนทั้งหมด สุดท้าย รัฐบาลลาวต้องหันไปพึ่งจีนและรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ แลกเปลี่ยนด้วยทรัพยากร แร่ทองคำ และแม้กระทั่งสิทธิการใช้ประโยชน์จากไฟฟ้า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือการสูญเสียอำนาจในการกำหนดอนาคตของตนเอง เมื่อหนี้ก้อนใหญ่ผูกกับต่างชาติ ลาวอาจไม่มีทางเลือกมากนัก ต้องยอมตามเงื่อนไขที่เข้มงวดกว่าที่เคยเจอ นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขหนี้ที่เรามองเห็น แต่เรื่องนี้มีความพลิกผันที่น่าสนใจครับหนี้ที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่โต กลับกลายเป็นเวทีที่จีนและรัสเซียใช้ทดลองบางสิ่งที่ใหญ่กว่ามาก นั่นคือการผลักดันให้ลาวใช้เงินหยวนและรูเบิลแทนการพึ่งพาดอลลาร์ การค้าการลงทุนเริ่มเปลี่ยนสกุลเงินชำระหนี้ และสิ่งนี้ทำให้ลาวถูกมองว่าอาจเป็นสนามทดลองของระบบค่าเงินใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าการทดลองนี้สำเร็จ โลกอาจได้เห็นประเทศเล็กๆ ที่ชื่อว่าลาว กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบการเงินอาเซียน แต่ถ้ามันล้มเหลว ลาวอาจเผชิญหายนะไม่ต่างจากศรีลังกา ที่ล้มทั้งประเทศเพราะหนี้ท่วม นี่คือไฟที่กำลังลุกกลางแผ่นดินลาวครับ ไฟที่อาจลามไปสู่ภูมิภาคทั้งภูมิภาค และในตอนถัดไป เราจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่าทำไมค่าเงินกีบถึงถูกบีบคั้นอย่างหนักจากหยวนและรูเบิล และมันกำลังทำให้ประเทศทั้งประเทศสั่นสะเทือนอย่างไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความร้อนแรงของหนี้ลาว ไม่ได้มีแค่ตัวเลขหนี้ก้อนใหญ่ แต่คือแรงบีบจากค่าเงิน ที่ทำให้ทั้งประเทศแทบหายใจไม่ออก ค่าเงินกีบลาวที่ครั้งหนึ่งเคยมีเสถียรภาพพอสมควร วันนี้กลับอ่อนค่าจนประชาชนแทบหมดความมั่นใจ การแลกเงินดอลลาร์หายาก ราคาสินค้านำเข้าพุ่งสูง และแม้แต่ค่าไฟฟ้าหรือค่าน้ำมัน ก็เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุด ปัญหาเริ่มจากการที่ลาวพึ่งพาการนำเข้าสินค้าจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำมัน เครื่องจักร หรือวัตถุดิบ เมื่อค่าเงินกีบอ่อน ทุกสิ่งที่ต้องนำเข้าก็แพงขึ้นทันที และนี่คือสิ่งที่กระแทกชีวิตชาวบ้านโดยตรง เงินเดือนเท่าเดิม แต่สิ่งของที่เคยซื้อได้ กลับซื้อได้น้อยลง คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับว่า เงินในกระเป๋ามีค่าเท่าเดิม แต่ข้าวของแพงขึ้น2เท่า แบบนี้จะอยู่กันยังไง ความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่คือ ลาวไม่สามารถพึ่งพาดอลลาร์ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว ดอลลาร์ในตลาดขาดแคลน เพราะธนาคารกลางต้องเก็บสำรองไว้ชำระหนี้ ต่างชาติไม่อยากรับกีบที่มูลค่าลดลงเรื่อยๆ ทำให้ลาวถูกบีบให้หันไปหาสกุลเงินอื่น และสองสกุลที่เข้ามาแทนก็คือหยวนจีน และรูเบิลรัสเซีย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การใช้หยวนและรูเบิลในระบบการค้า ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาชั่วคราว แต่มันกำลังเปลี่ยนโครงสร้างการเงินทั้งประเทศ ลาวต้องเริ่มจ่ายหนี้ก้อนใหญ่เป็นหยวน ต้องซื้ออาวุธและพลังงานด้วยรูเบิล และเมื่อธุรกิจภายในประเทศเริ่มต้องแลกเปลี่ยนด้วยสองสกุลนี้มากขึ้น มันทำให้กีบถูกผลักออกไปอยู่ชายขอบ สิ่งที่ถูกเปิดเผยชัดขึ้นก็คือ บทบาทของจีนและรัสเซีย ในฐานะเจ้าหนี้รายใหญ่ พวกเขาไม่ได้แค่ปล่อยกู้ แต่ยังใช้โอกาสนี้ทดสอบการสร้างระบบค่าเงินคู่ขนานกับดอลลาร์ ลาวจึงไม่ใช่แค่ลูกหนี้ แต่กำลังกลายเป็นสนามทดลองทางการเงินที่เสี่ยงอย่างยิ่ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หากกีบลาวยังคงอ่อนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ประชาชนอาจหมดความเชื่อถือจนหันไปถือหยวนและรูเบิลแทนเงินของตัวเอง ลาวอาจเจอสถานการณ์ที่ค่าเงินท้องถิ่นถูกกลืนหายไปจากการใช้งานจริง ความหมายก็คือ รัฐบาลอาจเหลือเพียงชื่อสกุลเงิน แต่ไม่มีพลังจริงในการควบคุมเศรษฐกิจ แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ตรงนั้นครับ ความพลิกผันที่น่าตกใจกว่าคือ ถ้าการเปลี่ยนผ่านสกุลเงินสำเร็จ ลาวอาจเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่หลุดพ้นจากดอลลาร์ และก้าวเข้าสู่ระบบการเงินใหม่ที่จีนและรัสเซียต้องการปั้นขึ้นมา นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันหมายถึงการสั่นสะเทือนของทั้งภูมิภาค การค้าการลงทุนระหว่างประเทศอาจเปลี่ยนทิศ และอาจบีบให้ประเทศอื่นต้องตามไปโดยไม่ตั้งใจ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เส้นบางๆ ระหว่างโอกาสกับหายนะอยู่ใกล้กันมาก ลาวอาจได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกโลกค่าเงินใหม่ หรืออาจกลายเป็นประเทศที่สูญเสียเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอย่างสิ้นเชิง นี่คือความจริงที่ทั้งน่ากลัวและน่าคิดในเวลาเดียวกัน และนี่คือภาพของกีบลาวที่กำลังถูกบีบจนแทบแตกครับ ในตอนต่อไป เราจะพาไปเจาะลึกกับดักหนี้ที่จีนและรัสเซียขึงไว้ ว่ามันแตกต่างจากกับดักหนี้ที่เราเคยเห็นในประเทศอื่น ๆ อย่างไร และทำไมลาวอาจหนีไม่พ้นวงจรอันตรายนี้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า รถไฟความเร็วสูงสายลาวจีนที่ยาวกว่า 400 กิโลเมตร ถูกขนานนามว่าเป็นเส้นเลือดใหม่ของเศรษฐกิจลาว หลายคนมองว่าโครงการนี้จะเปลี่ยนประเทศเล็กที่ไม่มีทางออกทะเล ให้กลายเป็นศูนย์กลางคมนาคม เชื่อมจีนกับอาเซียน แต่ในอีกมุมหนึ่ง รถไฟเส้นนี้กลับเป็นสัญลักษณ์ของหนี้มหาศาลที่ถาโถม จนอนาคตลาวอาจถูกถ่วงไว้ไม่ให้ก้าวพ้น ปัญหาใหญ่เริ่มต้นจากการลงทุนมหาศาลที่ใช้เงินกู้จำนวนมาก รัฐบาลลาวต้องรับภาระหนี้ก้อนโตเพื่อสร้างทางรถไฟ และหวังว่ารายได้จากการขนส่งสินค้ากับนักท่องเที่ยวจะช่วยคืนทุน แต่ความจริงที่เกิดขึ้นกลับไม่ง่ายอย่างนั้น การเดินรถยังไม่สร้างรายได้เพียงพอ ต้นทุนการบำรุงรักษาสูง และจำนวนผู้โดยสารยังไม่มากเท่าที่คาดไว้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในขณะที่รถไฟสายนี้วิ่งฉิวไปตามภูเขาและสะพานยักษ์ มันกลับวิ่งลากหนี้ตามไปด้วยทุกกิโลเมตร เมื่อรายได้ไม่เพียงพอหนี้ก็ยังคงโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เคยถูกโฆษณาว่าเป็นความฝัน จึงกลายเป็นความกังวลว่า ลาวจะมีทางออกจากเส้นทางนี้จริงหรือไม่ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคือ โครงการรถไฟนี้ไม่ได้เป็นเพียงโครงการเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นหมากทางการเมืองและยุทธศาสตร์ของจีน จีนต้องการใช้ลาวเป็นประตูเชื่อมเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเส้นทางรถไฟนี้คือหนึ่งในเส้นเลือดหลักของยุทธศาสตร์สายแถบและเส้นทาง การที่ลาวกู้เงินและสร้างโครงการนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการก้าวเข้าสู่เกมใหญ่โดยไม่อาจถอนตัว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังของสัญญากู้เงินมีเงื่อนไขมากมายที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับรู้ หากรายได้ไม่พอชำระหนี้ ลาวอาจต้องยอมมอบสิทธิในการใช้ประโยชน์จากที่ดินหรือกิจการบางส่วนให้แก่ต่างชาติ การเสียสิทธิ์ตรงนี้ไม่ต่างอะไรกับการเสียอธิปไตยบางส่วนอย่างช้าๆ สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาอีกคือ รถไฟลาวจีนไม่ได้ทำหน้าที่เพียงขนส่งผู้โดยสาร แต่มันกำลังขนยุทธศาสตร์ของจีนเข้าสู่ภูมิภาค ลาวเองแม้อยากได้ประโยชน์จากการค้าการลงทุน แต่กลับเสี่ยงที่จะถูกผูกมัดกับหนี้และการพึ่งพิงที่ยาวนาน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความพลิกผันอยู่ตรงนี้ หากวันหนึ่งปริมาณการค้าขยายตัวจริง รถไฟเส้นนี้อาจทำให้ลาวกลายเป็นศูนย์กลางคมนาคมที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค รายได้จากการขนส่งสินค้าอาจพุ่งสูง และช่วยปลดหนี้ได้บางส่วน แต่ถ้าการค้าไม่โตตามที่หวัง รถไฟเส้นนี้อาจกลายเป็นอนุสาวรีย์แห่งหนี้ที่ยืนนิ่งอยู่กลางภูเขา โดยไม่สร้างรายได้เพียงพอ นี่แหละครับ คือรถไฟที่หลายคนบอกว่าเป็นทั้งฝันใหญ่และฝันร้ายในเวลาเดียวกัน ทางหนึ่งมันคือความหวังใหม่ แต่อีกทางหนึ่งมันคือหนี้ที่กดทับรุ่นลูกรุ่นหลาน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อมองไปข้างหน้า ลาวแทบไม่มีทางเลือกมากนัก นอกจากเดินหน้ากับรถไฟเส้นนี้ต่อไป แล้วภาวนาให้มันสร้างผลตอบแทนได้จริง ไม่เช่นนั้น สิ่งที่ควรเป็นสะพานเชื่อมเศรษฐกิจ อาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการประเทศไปอีกหลายสิบปี และนี่คือความจริงที่เราต้องตั้งคำถามว่า รถไฟลาวจีน คือก้าวกระโดดสู่อนาคต หรือคือหนี้ที่ไม่มีวันปลดปล่อยกันแน่ ในตอนต่อไป เราจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่า ลาวต้องใช้ทรัพยากรอะไร แลกกับหนี้เหล่านี้บ้าง ตั้งแต่พลังงาน แร่ ไปจนถึงทองคำ และมันหมายถึงการยอมเป็นตัวประกันในระบบการเงินใหม่อย่างไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าหนี้สาธารณะของลาวที่พอกพูนขึ้นทุกวัน ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขในบัญชี แต่มันคือพันธนาการที่ทำให้ประเทศต้องนำทรัพยากรของตนเองมาเป็นหลักประกัน รัฐบาลลาวในวันนี้ไม่สามารถชำระหนี้ด้วยเงินเพียงอย่างเดียว จึงต้องแลกด้วยสิทธิในการใช้ประโยชน์จากพลังงาน แร่ธาตุ และทองคำที่อยู่ใต้แผ่นดินของตน ปัญหาที่เห็นชัดคือ ลาวมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ทั้งแม่น้ำที่ใช้สร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้า ป่าไม้ และภูเขาที่เต็มไปด้วยแร่หายาก แต่ทรัพยากรเหล่านี้กลับถูกใช้เป็นตัวประกันให้กับเจ้าหนี้ต่างชาติ คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับว่า ถ้าทรัพยากรที่ควรสร้างความมั่นคงให้กับคนในประเทศ ถูกผูกขาดโดยเงื่อนไขของสัญญากู้เงิน มันจะเหลืออะไรให้คนรุ่นต่อไป ความขัดแย้งที่เจ็บปวดคือ ประชาชนลาวเองไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่จากสิ่งที่แลกไป ราคาค่าไฟภายในประเทศยังสูง รายได้จากการขุดแร่หรือการส่งออกทองคำไม่ได้เข้ามาเติมเต็มงบประมาณเท่าที่ควร แต่กลับไหลออกไปชำระหนี้ และตอบสนองเงื่อนไขที่ต่างชาติกำหนด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเขื่อนหลายแห่งที่สร้างขึ้นด้วยเงินกู้จากจีนและต่างชาติ แม้จะผลิตไฟฟ้าได้มาก แต่ไฟฟ้าส่วนใหญ่กลับถูกส่งออก ไม่ได้ใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนลาวเท่าที่ควร แร่หายากอย่างลิเธียมที่ใช้ทำแบตเตอรี่กำลังเป็นที่ต้องการของโลก แต่สิทธิในการขุดและขายจำนวนมาก กลับไปอยู่ในมือของบริษัทต่างชาติ สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาก็คือ การที่ลาวต้องใช้ทรัพยากรเหล่านี้เป็นหลักประกัน ไม่ได้ต่างจากการวางอนาคตของประเทศไว้บนโต๊ะพนัน ยิ่งหนี้มากขึ้นเท่าไหร่ สิทธิในการใช้ทรัพยากรก็ยิ่งถูกลดทอนลงเท่านั้น จนบางครั้งดูเหมือนว่าลาวกำลังขายอนาคตของตัวเองให้คนอื่นทีละชิ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความพลิกผันที่น่าสนใจคือ แม้จะดูเหมือนการสูญเสีย แต่ถ้าลาวสามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้เป็นเครื่องต่อรองให้ได้โครงสร้างพื้นฐาน และเงินลงทุนเพิ่มขึ้น ก็อาจพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เช่นกัน ลาวอาจดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ สร้างงาน และเปิดประตูสู่การพัฒนาได้ หากมีการจัดการที่โปร่งใสและรอบคอบ แต่ในความเป็นจริง เส้นทางนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะการต่อรองกับมหาอำนาจไม่ใช่เรื่องง่าย หากลาวพลาดพลั้งเพียงนิดเดียว ทรัพยากรที่เป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงประเทศ อาจหายไป โดยไม่ได้สร้างความมั่งคั่งให้กับประชาชนเลยแม้แต่น้อย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงปัญหาภายในลาว แต่ยังเป็นประเด็นที่อาจสั่นสะเทือนอาเซียน เพราะทรัพยากรเหล่านี้คือกุญแจสำคัญของพลังงานและอุตสาหกรรมในอนาคต หากลาวถูกผูกขาดโดยจีนหรือรัสเซีย ประเทศรอบข้างก็จะต้องอยู่ในเกมนี้ไปโดยปริยาย นี่คือความจริงที่ทำให้พลังงาน แร่และทองคำไม่ได้เป็นแค่ทรัพยากร แต่กลายเป็นตัวประกันหนี้ที่เดิมพันอนาคตทั้งประเทศ และในตอนต่อไปเราจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่าทำไมลาวจึงถูกมองว่าเป็นสนามทดลองของระบบค่าเงินใหม่ ที่จีนและรัสเซียอาจใช้เพื่อท้าทายดอลลาร์ และเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเงินทั้งภูมิภาค คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วันนี้ลาวไม่ได้ถูกจับตาเพียงเพราะวิกฤตหนี้หรือค่าเงินกีบที่อ่อนค่า แต่ถูกจับตาในฐานะประเทศเล็ก ที่อาจกลายเป็นห้องทดลองสำหรับระบบการเงินใหม่ของโลก ประเทศที่ดูเหมือนจะไม่มีน้ำหนักในเวทีการเงินโลกกำลังถูกเลือกให้เป็นเวทีทดลองแนวคิด ที่อาจเปลี่ยนสมดุลระหว่างดอลลาร์ หยวน และรูเบิล ปัญหาที่น่ากังวลคือ เมื่อค่าเงินกีบอ่อนลงอย่างต่อเนื่องและขาดเสถียรภาพ ประชาชนและภาคธุรกิจเริ่มไม่เชื่อมั่น การค้าการลงทุนที่เคยอิงกับดอลลาร์ก็หันมาใช้หยวนมากขึ้น ในขณะที่การนำเข้าอาวุธและพลังงานจากรัสเซียก็เริ่มใช้รูเบิลแทน คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับว่า ถ้าประชาชนใช้เงินของต่างชาติมากกว่าเงินของตัวเอง สุดท้ายแล้วสกุลเงินท้องถิ่นอาจหายไปจากระบบจริง ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคือ ลาวอาจเสียอำนาจควบคุมทางการเงินของตัวเอง แต่ในอีกด้านหนึ่ง จีนและรัสเซียกลับมองว่านี่คือโอกาสทองที่จะพิสูจน์ว่าการค้าระหว่างประเทศสามารถเดินหน้าโดยไม่ต้องใช้ดอลลาร์ และถ้ามันเกิดขึ้นจริง แม้จะเป็นเพียงประเทศเล็กๆ แต่ผลสะเทือนจะส่งไปไกลกว่าที่คิด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ระบบค่าเงินใหม่ที่จีนและรัสเซียต้องการสร้าง ไม่ได้หวังเพียงให้ลาวอยู่รอด แต่หวังให้ลาวเป็นตัวอย่าง เป็นสนามทดลองเล็กๆ ที่สามารถบอกโลกได้ว่าเงินหยวนและรูเบิลสามารถใช้แทนดอลลาร์ได้จริง และถ้าประเทศอื่นเห็นว่ามันใช้ได้ ก็อาจเริ่มทำตาม สิ่งที่ถูกเปิดเผยก็คือ ลาวไม่ได้อยู่ในเกมนี้เพียงลำพัง แต่กำลังถูกเชื่อมเข้ากับโครงการเงินสกุลร่วมของกลุ่มประเทศที่ไม่ต้องการพึ่งพาอเมริกา ลาวจึงถูกใช้เป็นเวทีเล็กที่ซ่อนกลไกใหญ่ระดับโลกไว้ข้างหลัง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จุดพลิกผันของเรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะถ้าลาวสามารถปรับตัวและอยู่รอดได้ในระบบค่าเงินใหม่นี้ มันอาจกลายเป็นต้นแบบให้กับประเทศเล็กๆ ในเอเชียและแอฟริกาที่มีปัญหาคล้ายกัน แต่ถ้าล้มเหลว ลาวอาจสูญเสียทั้งเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และความน่าเชื่อถือไปพร้อมกัน นี่คือความจริงที่น่าหวาดหวั่น เพราะเส้นทางระหว่างโอกาสกับหายนะอยู่ใกล้กันมาก คุณผู้ฟังลองคิดนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งคนลาวถือเงินหยวนหรือรูเบิลมากกว่ากีบ ประเทศยังจะมีสิทธิ์กำหนดชะตาของตนเองอยู่หรือไม่ และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าจับตามากขึ้นคือ อาเซียนทั้งภูมิภาคอาจต้องเผชิญแรงสั่นสะเทือน ถ้าลาวเป็นประเทศแรกที่ก้าวเข้าสู่สนามทดลองนี้ ประเทศอื่นอาจโดนบีบให้เลือกข้าง ว่าจะอยู่กับระบบเดิมที่พึ่งดอลลาร์ หรือจะหันไปลองใช้ระบบใหม่ ที่จีนและรัสเซียกำลังสร้างขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เกมของเงิน แต่คือเกมของอำนาจและอนาคตของภูมิภาคทั้งหมด และในตอนต่อไป เราจะไปเจาะลึกว่า เมื่อไฟลามไปถึงเพื่อนบ้านแล้ว อาเซียนทั้งภูมิภาคจะรับแรงสั่นสะเทือนนี้อย่างไร ไทย เวียดนามและกัมพูชา จะถูกกระทบมากแค่ไหน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วิกฤตหนี้ของลาวที่เราพูดถึงตั้งแต่ต้น ไม่ได้หยุดอยู่แค่ภายในพรมแดน แต่กำลังส่งแรงสะเทือนออกมาถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ทุกครั้งที่กีบลาวอ่อนค่า หรือเมื่อหนี้ถูกโยงกับหยวนและรูเบิล เศรษฐกิจไทย เวียดนาม และกัมพูชาก็สั่นสะเทือนตามไปด้วย ปัญหาที่เห็นชัดที่สุดคือ การค้าชายแดน เมื่อค่าเงินกีบอ่อนลงจนแทบไร้เสถียรภาพ การค้าระหว่างไทยกับลาวก็พลอยสะดุด ชาวลาวซื้อของจากไทยยากขึ้น ของที่เคยขายคล่องกลับเงียบลง ร้านค้า ตลาด และผู้ประกอบการตามแนวชายแดนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน ขณะที่กัมพูชาและเวียดนามก็เจอปัญหาคล้ายกัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ไม่ใช่แค่การค้าปลีกเล็ก ๆ ที่กระทบ แต่โครงการลงทุนขนาดใหญ่ก็ได้รับผลด้วยเช่นกัน นักลงทุนไทยที่เข้าไปทำธุรกิจในลาว เจอความเสี่ยงสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายบานปลาย กำไรหดหาย เพราะต้องรับแรงกดจากค่าเงินและเงื่อนไขใหม่ที่ผูกกับจีนและรัสเซีย ความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่คือ ไทย เวียดนาม และกัมพูชา ไม่สามารถเพิกเฉยต่อสถานการณ์นี้ได้เลย เพราะหากลาวกลายเป็นสนามทดลองค่าเงินใหม่จริง ประเทศเหล่านี้ก็ต้องเผชิญแรงกดดันให้เลือกข้าง ว่าจะอยู่กับระบบดอลลาร์แบบเดิม หรือจะหันไปเล่นเกมใหม่ที่จีนและรัสเซียวางหมากไว้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การเปลี่ยนทิศทางเพียงเล็กน้อยของลาว อาจบีบให้ทั้งภูมิภาคสั่นสะเทือน เพราะไทยคือคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของลาว เวียดนามคือคู่แข่งที่ต้องจับตามอง และกัมพูชาคือเพื่อนบ้านที่มีเศรษฐกิจพึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติไม่ต่างกัน ทุกการตัดสินใจของลาวจึงไม่ใช่แค่เรื่องภายใน แต่กลายเป็นคลื่นที่ซัดออกไปทั้งภูมิภาค สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาคือ บทบาทของอาเซียนเองที่ดูเหมือนจะอ่อนแอ เมื่อเจอแรงกดจากมหาอำนาจภายนอก กลไกความร่วมมือภายในยังไม่แข็งแรงพอที่จะปกป้องประเทศสมาชิกทำให้ไทย เวียดนาม และกัมพูชาต้องแก้ปัญหากันเอง มากกว่าจะได้อิงพลังจากกลุ่ม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จุดพลิกผันของเรื่องนี้อยู่ตรงที่ หากลาวสามารถดึงจีนและรัสเซียเข้ามามีอิทธิพลเหนือระบบการเงินได้จริง ประเทศเพื่อนบ้านก็อาจถูกบังคับให้ปรับตัวตามโดยไม่ทันตั้งตัว การค้าชายแดนที่เคยใช้เงินดอลลาร์อาจต้องเปลี่ยนไปใช้หยวนหรือรูเบิลแทน และเมื่อถึงวันนั้น เสถียรภาพของภูมิภาคทั้งภูมิภาคก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าลาวล้มเหลวหนี้ท่วมและค่าเงินล่ม อาเซียนเองก็จะต้องรับแรงสั่นสะเทือนเต็มๆทั้งการค้า การลงทุน และเสถียรภาพค่าเงินในภูมิภาค คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับว่า ถ้าไฟลุกจากบ้านเล็กๆ แล้วลามมาถึงบ้านข้างเคียง ไม่มีใครที่จะนั่งดูเฉยๆได้ นี่คือเหตุผลที่วิกฤตหนี้ลาวไม่ใช่ปัญหาของประเทศเดียว แต่คือบทสอบของทั้งอาเซียน ว่าจะรับแรงกระแทกนี้อย่างไร และจะยืนหยัดอยู่ในเกมค่าเงินโลกที่กำลังเปลี่ยนไปได้หรือไม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในตอนต่อไป เราจะไปสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุด ว่าลาวจะเดินไปทางไหนต่อ จะเป็นศรีลังกาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือจะพลิกชะตาเป็นประตูสู่ระบบการเงินโลกใหม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกวิกฤตย่อมมีสองด้านเสมอหนึ่งคือทางออก อีกหนึ่งคือทางตัน และวันนี้ลาวกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างสองสิ่งนี้ หลังจากหนี้สาธารณะพุ่งสูง ค่าเงินกีบอ่อนยวบ และถูกกดดันจากมหาอำนาจทั้งจีนและรัสเซีย คำถามใหญ่ที่สุดคือ ลาวจะหาทางไปต่ออย่างไร ปัญหาที่ชัดเจนคือหนี้จำนวนมหาศาลกำลังกลายเป็นโซ่ตรวนที่รัดแน่น จนการเติบโตทางเศรษฐกิจแทบขยับไม่ได้ รัฐบาลต้องใช้รายได้ส่วนใหญ่ไปกับการจ่ายดอกเบี้ย ขณะที่ประชาชนยังแบกรับค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวัน การค้าขายฝืดเคือง เงินเฟ้อกัดกินชีวิตประจำวัน ทุกอย่างดูเหมือนจะมืดมนจนแทบไม่มีทางออก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความขัดแย้งใหญ่ที่ลาวเผชิญไม่ใช่แค่เรื่องหนี้ แต่คือการเลือกเส้นทางว่าจะพึ่งใครต่อไป ถ้าเลือกจีนและรัสเซีย ก็อาจได้แหล่งเงินทุนและการสนับสนุนทางการเมือง แต่ต้องแลกด้วยการสูญเสียอิสระทางเศรษฐกิจ หากเลือกหันไปพึ่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ก็จะถูกบังคับใช้มาตรการรัดเข็มขัดที่กระทบประชาชนโดยตรง และถ้าพยายามพึ่งพาอาเซียน ก็ต้องเผชิญข้อจำกัดเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ที่ไม่ลงรอย สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาก็คือ ไม่มีทางเลือกใดที่สมบูรณ์แบบ ทุกเส้นทางล้วนมีต้นทุนและความเสี่ยง ลาวจึงไม่ต่างอะไรกับนักเดินทางที่ยืนอยู่กลางทางสามแพร่ง ไม่ว่าก้าวไปทางไหนก็มีทั้งโอกาสและอันตราย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จุดพลิกผันของเรื่องนี้คือ หากลาวสามารถใช้จุดยุทธศาสตร์ของตัวเองเป็นเครื่องต่อรองได้จริง ก็อาจพลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นประตูสู่การเงินโลกใหม่ ลาวตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เชื่อมจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเส้นทางรถไฟ มีทรัพยากร และมีบทบาทในระบบการค้าข้ามพรมแดน หากจัดการอย่างแยบยล ลาวอาจเปลี่ยนจากลูกหนี้ที่ไร้ทางเลือก กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในเกมค่าเงินโลก แต่ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าลาวเดินพลาด หนี้จะถล่มลงมาจนประเทศไม่สามารถฟื้นตัวได้ทัน เหตุการณ์อาจซ้ำรอยศรีลังกาที่เศรษฐกิจล้มทั้งระบบ ประชาชนลุกฮือ และรัฐบาลต้องยอมจำนนต่อเงื่อนไขจากภายนอกแบบไม่มีทางสู้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บทเรียนจากประวัติศาสตร์สอนเราว่า ประเทศเล็กๆ ที่ยืนอยู่ท่ามกลางมหาอำนาจ ถ้าไม่ระวัง อาจถูกใช้เป็นเพียงหมากในกระดานใหญ่ แต่ถ้ามีสติและรู้จักเล่นเกม ก็อาจกลายเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนทิศทางทั้งกระดานได้เช่นกัน
นี่คือช่วงเวลาที่ลาวต้องตัดสินใจว่าจะเป็นเหยื่อของหนี้และการเมืองโลก หรือจะเป็นผู้สร้างเส้นทางใหม่ของตัวเอง และนี่คือบทสรุปของซีรีส์ทั้งหมดครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วิกฤตหนี้ลาวไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศหนึ่ง แต่คือกระจกสะท้อนอนาคตของทั้งภูมิภาค ว่าจะยืนหยัดต่อแรงบีบจากมหาอำนาจได้หรือไม่ และจะสร้างระบบการเงินแบบใหม่ที่ยุติธรรมกว่าขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า วันนี้คำตอบอาจยังไม่ชัด แต่เส้นทางที่ลาวเลือกเดิน จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับทั้งอาเซียน และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกการเงินในศตวรรษนี้